สวัสดีครับ มาพบกับปาล์มอีกแล้วครับผม ปาล์มมีต้นโกสนสวยๆใบกลมกัดสีแดงสวยงามมากครับ นี่ครับมานำเสนอต้นนี้เลยครับผมต้นนี้มีชื่อว่าร่มเกล้าครับผมสวยงามมากครับกระถางนี้นี่ครับใบกลมกัดสีแดงสวยมากครับ มีทั้งหมดสี่ช่อเลยครับผมความสูงของต้นนี้ ประมาณ สี่สิบห้า เซนติเมตรได้เลยครับผมเป็นไม้ที่สวยงามมากนะครับ ใบจากโคนถึงปลายยอดนะครับผมใบก็ไม่มีหล่นเลยนะครับผมเป็นทรงพุ่มมีหลายช่อสวยมากครับผมนี่ครับ ร่มเกล้าต้นนี้ครับผมราคาอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางครับผมนี่ครับดูยอดครับผมยอดสวยมากครับผมยอดแตกใหม่สวยมากแล้วก็มีดอกด้วยนะครับผมสวยงามมาก